สบายดีพี่น้อง อบผิวคักๆมื้อนี้ ผู้ คือมันมีอีโมงก็ใส่อีโมงพุ่นนะพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเด้อจ้า มันบ่ได้มีเวลาทาครีมพี่น้องเอ้ยให้มันออกเบิดซัน อบผิวพี่น้อง ใส่ส่งขายาวเสื้อแขนยาวหีดจำคอ อบผิวมัดใจผัวก่อนผัวสิไปหาผู้สาวอันน้อยผู้สาวเฒ่า
สบายดีสบายดี
สองมือมือหนึ่งมันไปใส่
สบายดีพี่น้อง
วันหยุดพี่น้อง
ครับมื้อนี้
พัก
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์จ้าวันหยุด
พักเรียกเอาลูก
อบผิวมัดใจผัว
อืม ละลายจนเหือ
แพงกว่าด้วย
เนาะ
แพงกว่าด้วย
บ่นะ
หยอกกันให้ FC เบิ่งแพงกว่าเด้อ หนาแหลมแหลม อันนี้เด้อ ลูกก็นอนพี่น้อง โอ้ยกหลายก็ปวดแขน จะแพงขออยู่อ่ะ
ไป
เออเบิ่งตอบดีๆก่อนเบิ่งจะแพงขออยู่ แพงแฮงอยู่
ให้
แฮงส่ำใด
ให้
แฮงจิตไปเวียน ไปมีผู้สาวตุ้ย บ่
เก็บไป
แพงแฮงบ่แพงขอดูกันแพงกันแพงแฮงแพงดู
โอ้ย
เอา
ก็จะเย็บตีนนะ
แพง เอาแพงดีๆกันแพงก่อนนะ จุดบัดหนึ่งว่า FC บ่เห็นดอก FC สิหลับตาไว้ หลับตาไว้หลับตาไว้พี่น้อง
ไปเอาลูกผมลูกนอนซะ
หลับตาไว้บ่จ้อยสิหอมแก้มเฮานี่หลับตาไว้
ไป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 
บ่ได้หยอกกันตั้งนานพี่น้องหวานแหน่น้อยหนึ่งเพื่อ
ก็เย็บตีนนะยัง
หวานแหน่บัดแล้วก็ บัดผิดกันก็สิให้เบิ่งคือกัน ขอไปขอของกินก่อนเด้อ
ปิ้งนะให้มันแล้วได้
เออ มื้อนี้ก็ เพิ่นแย่นเอาลูกพี่น้อง เอาขากล้องก่อน เพิ่นแย่นเอาลูกเพิ่นบ่ได้เอาลูก
เอาสองเลยคนนี้ก็นอนนี่ คนนี้ก็นอน
แล้วก็
บ่ได้นอน
เพิ่นว่าเป็นคนเอาลูกให้เมียไปซักเครื่องซักของให้เมียเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นน่ะเอาลูกเพิ่นว่าเพิ่นสิพักผ่อนเอาลูก การเอาลูกของเพิ่นน่ะเป็นการพักผ่อนสำหรับเพิ่นโอ้ย เฮาลมักเด้ว่ะ ก็เลยว่าป้าเพิ่นเอา สำหรับเฮานี่ว้าย ซักเครื่องซักของเด้อจ้าวันนี้ แล้วก็สิมาขั่วของกินพี่น้อง ได้ลาบดิบมาแต่เฮือนขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่ก็สิมาขั่วกิน แล้วก็สิปิ้ง น่องไก่ เป็นได้ยายคือสลบสลวล่ะผัวไปไสล่ะ อีหยัง ตลกอีกเลยพี่น้องใส่รองบ่ใส่สมขสันอันนี้ก็โอ้ยอุกอ่างเด้แล้วแต่เขาสิเป็นไป <laughs> แล้วก็สิปิ้งน่องไก่ให้ลูกมันมีอิหยังก็แม่อันนี้ลาบแล้วกับก้อยปลาบ่แม่ ขั่วใส่กันเลยเนาะ หอบมาพี่น้องปกติของการไปงาน บ่สิได้กินข้าวปุ้นผิดหวังเลยงานนี่ใส่แดกเบิดข้าวปุ้นซ้ำ ลืมเว้าหยอกเพิ่นเนาะแม่ ลืมเว้าหยอกเพิ่นว่า บ่เว้าดอก ถ้าไปเว้าอันให้เจ๊ใส่แดกเอง สิไปเว้าหยอกเพิ่นเองก็บัดนี้เห็นเพิ่นบัดนี้ก่อนสิเว้าหยอกเพิ่น จักไผลาบปลาแล้วคักอีหลีวะ เจ๊ดำบ่ บ่ได้เขาเบิ่งในคลิปเขา อาหารโอ้พี่น้องคุ้มได้ อันได้ฮอดสองคาบพุ นี่เรียบซอยเขาเท่าใด
เดียว
<laughs> ร้อยเดียว เขาซอยจากงานได้ไหมอีกอนบักโต
ลูกเขาก็ยังอยู่สองคนโอ้ยบ่ได้ลวกผักหอมมันจำไป
ยังสองคนพู้นแล้วซอยๆกันไปพี่น้อง คืนกำไรให้เขา บ่ได้คืนกำไรแหละส่งทุนให้เขาเจ้า มาเริ่มต้นซอยกันใหม่บัดนี้ สุกแล้วจ้าพี่น้องว้าย
หมดท่านนี่ก็ตึก
อยู่ไสก็มีพี่น้องบ่ได้ว่าแต่อยู่เฮือนเฮาเด้อ
หมด
นี่
พักผม
เตาของเพิ่นซื้อซ้ำนั่นผักอีแม่ซื่อๆมันก็ยังไปตอแม่นบ่แม่ โอ้ผัดปลา <laughs> ตั้งใส่ขยะเอาจากเขาออกดีกว่า เอามาลวกมาลวก กินกับอันลาบปลานี่ นั่นสิปีกน่องไก่ให้หมูก่อน แต่งหอดยำกินเลยพี่น้องไปดองบักนัด
อ๋อสมอง
เจ้าโคตร เอาสลีนี่บ่ เออบ่กินแล้วก็อย่า อันนี้ห่านเพื่อเขาปิด
ท่านเชิญครับพี่
เออนะสลับไปซื้อมาแล้วเขาก็ปิดห่านเพ้อนะ บ่ได้ซื้อซอยมื้อนี้นะ ไปดองเขา ดองมาสิสว่าง มามาพี่น้องมามาลูกก็แอบอยากไปซื้อเพอซื้อเพอยู่
มันบริการเขาไปเข้าเฮียนนะบุญบริขาย
มื้อนี้วันอาทิตย์แม่บุตรกับปิดห้านคือกัน นักเรียนเขาบ่ได้เข้าโรงเรียนหมู่อย่าแอบ
เข้าเฮียนราชการขาย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อันสมผักเสียนลวกผักอันหม
แล้วพอไปเรียกเราซื้อมาเด้อ
ปิ้งน่องไก่พี่น้องกับขัวลาบปลาหั่นแหละ คุ้มค่าพี่น้องเอ้ย
เออพอสิซื้อเผื่อมาแล้วว่าพอไปเรียกเด้อ
มาแม่เอ้ยมาไปกินข้าว
อย่าแก้แม่นะเฮ้ยอย่าแก้
ทงพักได้
ที่จะไปอยู่สายหันกับปีกมา
อะไรหมู่บ่เข้าใจบ่หันเขาจะปิดนะลูก เศร้าให้ให้พ่อมากินข้าวนี่ก่อนดู
หันกับปีหันพวกกับเขาไปขึ้นเฮือนป้า
เขาไปขึ้นเฮือนปะทอนเบิด
ขอโทษนะ อ้าวบ่ไปบ่ไปซื้อป่ามาคอยจะมา ไปซื้อป่า บ่ลงไหน เด้อ เออนี่ก็นี่เล่นกี่ตมก่อนนี่กี่ตมมาแล้ว
เฮ้ยลงคือแฮกับบักสุ่มบ่
ว่า เออนี่กี่ตมไปเอาน้ำนี้ ยังใครว่ากินข้าวก่อน เล็กอาเจ๊เล็กเลย เจ๊
มาเด้อสู้มาเด้อ
อืม เป็นพ่อคนนั้นเป็น
ให้พ่อมากินข้าวหน่อยลูก ง่ายจังคือแฮ เออเออเออ มีตั้งผักดิบผักซุกพี่น้องเอ้ยพวกผักขมิ้น
ไม่ที่ไปผู้เดียวเลยนะ เออเรื่องข้าแล้ว
ถ่ายแบบกินข้าวให้พ่อมากินข้าวไหม
ไปกินหมด
มันจะหมดข้าว จ่อยเจ้าสิไปซีขาวบ่เฮ้ย
ฮะ
เจ้าสิไปซีขาวบ่มันปากเดือนบ่ซีก็ยา
ไม่สิว่า
ขลัง
เฮ้ยอีดอกเดี๋ยว
ถ้าจัก2-3มื้อไปบ่ได้บ่ กุ้มถ้ามันอันนั้นมันยังพอได้มาอยู่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงกัน
บ่ถึงเด้อแม่บ่ได้ปิ้งอีกเด้อ
อย่าเอาอย่าเฮ็ดแบบนั้นกว่าเฮ้ย ในคำนะ คำนะ อย่าปิ้นซะอย่าปิ้น อ่า อย่าเฮ็ดนะ
โม โม อย่าหาเรื่องกับแม่
มาพี่มาพี่
อย่าหาเรื่องกับแม่แม่บอกไงล่ะ
มานั่งพี่
ยับออกจากกล้อง
อืมอืม อืม แต่ว่า
อืม
แต่นั้นความร้อนแล้วแม่ลองชุดแม่กินข้าวเสืออยู่
อืม จบบ่รู้เฮ็ดแบบนี้ถ้าบ่จบไปกินกับข้าว
เดี๋ยวข้าว เดี๋ยวข้าว
ฮู้บ่สาเหตุที่หาแอบนะคืออยากเขา
ไปกินข้าว
พอจะเช้ามาให้เพิ่นน่ะป้อนข้าว แม่ฮู้อยู่ให้มันแว่นนะ แม่น่ะกินข้าวบางช่วยนี่ฮะตอนนี้สั่นสดๆซะแล้ว
อืม
เอาของให้ลูกกับแม่พอกะ ประมาณสิเนี่ย เอา กินเห็ดหยอกซื่อ
เดี๋ยวมันจะอาปากกันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวกินอะไร
ๆฮะไวแท้
อืม
ไปกินตำหุงเขาอยู่
อืม
เดี๋ยวสั่งจะไปหาคลิปค่ะ มันจะกินเขาบอก เตรียมข่าวไว้ได้จอย
แล้วไม่อยากบอกใครอ่ะ
เอาไว้ได้มื้อเลยได้นี่
อืม
เอาข่าวใส่ปากนะแม่ไว้ได้
อืมอืม อืม
เอางัวไผ่
งัวเขา
งัวเขาเลยฮะ
อืม อืมมาเข้าเองเดียวเป็นหัน เดียวบ่ ฮะ เดียวบ่อยู่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว งัวเขาเข้ามานะเดี๋ยวเบิ่งดู เดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืมอืม
ให้ไผรับตาสรุปอ่ะ เอาถ้วยป่นมาใช้เถอะ นะคะ
อืม
ให้มันชมดุนดูเขาพอกินนะ
เฮ้ย
นั่งดูจะขอได้บ่
เนาะ ปลางอกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
มันก็เลยมือในตู้ฮะ ติดตามแหละ กูเลยอยากข่าวถามกินน้ำกูบ่ได้
เอาออกมาไว้แล้วมากรอกให้มันเปื่อย
ติดตามแหละ
กำลัง
มันเสื่องยังไม่เอวมันนะ ของมันเสื่องยังไม่เอว
นั่งจะดีกว่าเฮ้ย
วันผักเป็นเอ้ยความสุขกับครอบครัว
อืม
โอ้ย อยากข่าวเด้ หยุดของกินมันลายโพด
อ๋อ
<laughs> รับตาก็ยังเห็น
อย่าปิ้นแม่อย่าปิ้นอย่าปิ้น อ๋อ
มีแต่หมดนี่นะ
เออมันบ่ปากยำอยู่เนาะ
เมื่อแม่แบ่งพะวงให้ไม่เรียกก่อน กินเครื่องนี้เด้อมาให้เรากัน ชอบบ่ชอบบ่ อ่อมสบายแห่งแซ่บ
เดียวกินแล้วบ่
เอาขาไก่มา
เขาจำอันนี้ ต้องหาให้เนี่ย แล้วอันนี้นี่อันนี้
เงินก่อนไหม
โน้ตดาวตา
ห่วยเมื่อยรับไปแล้วนี่ เบิ้งห้องกินป้าโตเขานะ คือเบิดเป็นสองขาเลย
ก็อันนี้
ให้พ่อนะก็ให้
ก็
เฮ้ย นะจะพักพ่อแม่
อ้าวมันเป็นไงเขาใจได้เลยจ้ะ
อืม อย่าเฮ็ดนะแม่เฮ้ย อืม ไม่หอย
กินว่าเก่า ว่าเก่าไหนว่าเก่า
อืม
กล้องมา
นะ โต
อืม
ได้
อืม
พยายาม
อืม
นั่งลงงามลูก นั่งลงงาม
อืม
เอาอันนี้ นี่ นี่
อ๋อ
น้องได้ว่าละ
กินหลุดลอยไม่เหมือนรับละ อย่าใส่ร้ายเอา
อืม อืม
นี่แต่หมดโอ้ตายตายตาย
ฮะ 这个还有在刚刚那里面，这是啥？刚刚那里，
บอกให้กินเมื่อก่อน
บ่พอจะปิดนะ
อืม
อืม
ใส่ร้ายใช่ละ
อืม อย่าเฮ็ด
แอบเด้อ
หมู
มันคันดังบ่เลยไหน
อย่าเฮ็ดพอแล้ว
จกไปล้างมือ ไปล้างมือมันไว้
อืม
อันนี้ก็โจกอย่างนั้น โอ้ยหยาบเสียงกระโดดเทบอ เอาหยาบตัวนั้นให้มันแหลกจังหน่อยจะเอาเขาใส่ เอาอิ่มแล้ว มันไปได้คลิปเขาบอกเขาตำ ขอกินเด้อ อิ่มละ เอาไว้เด้อไปเด้อ บ๊ายบายมาจาก
เอา
อืม
มันจะกับใหญ่
อืม
อำลาพระจากพี่น้อง อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมคลิปแต่ต้นจนจบโปรขามโฆษณาเอาลาคลิปมาไหนพอ
คลิปนี้จะเป็นก็นี้พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป
นานๆที่พี่น้องมีความสุขกับครอบครัวออกสื่อน้อยหนึ่งพี่น้อง
ได้กินข้าวครับลูกกับแม่ในรอบ7 เดือน
เวอร์